มาจ้า มาเก็บนำกันนี่ เห็นบ่ ป่าเห็ดได้นี่จ้ะ อยู่ใกล้บ้านใกล้โพดโพอันนี้ก็อัน ฟืนจ้ะ เอาไว้อันซาวหน้า นะจ้ะ มาเบิ่งนี่ อยู่ข้างหน้านี่ ดอกหนึ่ง สวยๆงามๆ วันนี้บ่ได้เอาถุงมือมา เดี๋ยวจังค่อยใส่เนาะจ้ะ โอ้ย เพิ่งมาฮอดบ้านป่า จ้ะ ดอกงาม โพดโพดจ้ะ แดดยามมื้อแลง แดดฝนจ้ะ ปิดไว้ เอาวางไว้ก่อน นั่นจ้ะ ถัดไปก็อีกดอกหนึ่ง มาจ้ะ แดดโพดโพ อันเพิง เพิงจ้ะ เพิงก็สิมากินเห็ดติจ้ะ มันหวาน หวานจนเพิงอยากกิน โอ้บังรถ อย่า อย่ากัดมือเด้อเพิงเอ้ย มาแย่งเพิงกินจ้ะ ไปจ้ะ พุ่นอัน หาต่อข้างหน้า เดี๋ยวสิ แอนเห็นแวบๆอยู่แถวนี้ แถวย่างขึ้นไปข้างเทิงจักหน่อย พอดีแอนย่างมาอัน มาเอาฟืนไปใส่ซาวหน้า พอดีอัน เห็น มันกำลังเกิด นั่นจ้ะ อืม นั่น นี่ตัวละจ้ะ งามแห้งจ้ะเบิ่ง พุ่นน่ะ พุ่นสีมัน โพดโพ นะ เก็บกันจ้า อัน ผู้ใดใส่ถุงมือนี่มันแปลกๆไหมจ๊ะ อืม โอ้โห มันแข็งแข็งโอ้ย ดอกงามแห้งจ้ะ แล้วบ่ ไปต่อจ้ะ แดดนี่เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนอยู่นี่ อืม ไป อ้อม อ้อมไปอีกจ้ะ เผื่อมันมี ไปหาไปเบิ่ง แอนว่าแอนเห็นอยู่ข้างหน้า เพราะว่าอันอยู่แถวนี้มัน ถ้ามันเกิดมันสิเกิดเป็นหมู่ไปเลยแม่จ้ะ อันนั้นก็สิเป็นเห็ด เห็ดพิษก็มีจ้ะ เห็ดพิษกับดอกแดงๆ มัน มันสิมักอยู่น้ำขาง ขางค้อนไม้นี่ ขางไม้นี่ มันจะดอกหนึ่งเห็นบ่ อู้ เห็นแต่หัวมัน นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง สิพาย่างเบิ่ง นั่น พู้นนะจ้ะ โพดโพ ไปต่อจ้ะ แดดคักแน่พูดบังแดดจ้ะ ไปจ้ะ ย่างเขาไปเบิ่งข้างในอีกจักหน่อยหนึ่ง ย่างไปนำกันไปเบิ่งข้างใน พอดีแอนอันขับรถผ่านทางนั้นกับถนนเนาะจ้ะขับรถผ่านมามันคือตั้งเพอเวอร์อยู่ อัน จอบเอาที่จริงหาหาพ่อนทั่วเดี๋ยวสิ อันเดี๋ยวจังค่อยสิพาย่างหาให้มันทั่วอันย่างเพราะมันแบบเพลินๆไปก่อน พาย่างหาเห็ดไปก่อนเพลินๆเดี๋ยวสิลบมาอีกรอบนึง อันนี้มื้อนี้มันค่ำล่ะ เพิ่งมาฮอดบ้านป่าบ้านพักตากอากาศเนาะจ้ะ มึงอุดดอกนี่เห็นบ่น่ะ แอนว่าอยู่แอน อัน แอนค่ะนั่งรถมาแอนเห็นมันบานเพอเวอร์อยู่นี่เห็นบ่ พูน ดอกเห็ดโพดโพ พูนน่ะ นางงาม พูน ถนนนั่นอยู่ข้างหลังพูนหลังเห็ดนี่ ก็มันสิเห็นเห็ด นะจ๊ะ พูน โอ้ย โอ้ยแดดจ้ะเอาเขาห่มก่อน พูนน่ะ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ อืมงามแฮงจ้ะ ไปจ้ะหาต่อ มันละสิมีดอกหนึ่งเพอเวิร์กอยู่ทั้งแถวแถวเนี่ย พูนนั่นน่ะเห็นบ่ใช่ล่ะ พูนจ้ะ ไป เก็บน้ำกับบ่ท่าน โอ้ยมันเถาบ่เนี่ย อย่ามันเถาไหมจ้ะ หืม พอได้อยู่เนาะ อืมเอาไปปาดเอาจ้ะ ไป ไปต่อจ้ะ ใช่เนาะ มันดอกใหญ่แฮงถ้ามันดอกใหญ่แฮงมันก็สิเห็นง่าย ใช่เนาะ ขับรถบัดบัดขับรถมานั่นมันคือจังตั้งเพอเวอร์อยู่ มันพอย่างย่างมาไกลๆมัน หลีดีดี แดดเนาะจ้ะ จ้ะ นี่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 เห็นบ่ตั้งเพอเวอร์อยู่นี่นี่ นั่น ใช่ล่ะนี่นี่นี่ ตั้งเพอเวอร์อยู่พี่ โอ้ย หุ่นน่ะ มันอยู่ไกลทาง ย่างมาเมื่อกี้ พูนน่ะ ปาดเบิ่งขามัน งามแฮงจ้ะ พูนน่ะ โพดโพไปกันเลย ถุงมือก็จังค่อยใส่ เอา ย่างขึ้นไปข้างเทิงอีกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามัน เห็นอยู่ริมๆทาง ข้างบ้านกับข้างบ้านโพดจะลูกกับแอลมานำ มา พากินลมชมวิว เบิ่งทางบุญ ป่าเห็ดจ้ะ โพดพ่อ ใส่นอ ซอยกันหาเด้อจ้ะ แอนว่ามันเห็นแวบๆอยู่แถวนี้โอ้เกือบเหยียบ หันจ้ะดอกหนึง แอนว่าอยู่แอนเห็นอันขับรถผ่านมา อันละ ตาดีดีเลยถ้าว่าหาเห็ด นั่นจ้ะมันตั้งเพอเวอร์อยู่นี่ นี่ คนนะ ทางปูนกับบ้านพักตากอากาศ ไปจ้ะ เดี๋ยวสิมาหาต่อจ้ะ เดี๋ยวมาหาต่อ อัน สิเอาอันเก็บ เพิ่งเลิกอันงานหลักกะลวงมาบ้านพักตากอากาศเลยเนาะ กะสิมาพามาหาเห็ด สิเก็บเอาเก็บสิเก็บเห็ดไปย่างจ้ะ สิย่างซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวสิพา เก็บอีกมื้ออื่น โอเคจ้ะ ไปอันไปย่างเห็ดก่อนจ้ะเดี๋ยวสิพาเก็บมื้ออื่น นี่จ้ะ เกือบเฒ่านี่จากจ้ะ พุ่นนะ ไปจ้ะมาจ้ะนี่ พันเพอเบอร์อยู่นี่ อืม พุ่นนะ ข้างๆกัน เฒ่าถิ่มกับว่าจัก มาต่อกันเด้อดอกนี่จ้า ไปแวะไปใส่ถุงมือมาผักใส่ถุงมือจ้ะ มาเบิง พูนนะ ตุมุติมิจ้ะ พูนนะ ไปจ้ะ ค้างถนนอีหลีจ้ะ ไปเบิง ดอกหนึ่งอยู่ข้างในไป เห็นแบบแบบ คุณจะเห็นบ่สี สีอัน น้ำตาลน้ำตาลเดี๋ยวอันผ้ายางไปเบิง มันแมนบ่ เห็นแบบแบบกำลังสียางหนีแล้ว โอ้ยขนนก ขนนกอีหยังดอก เหี่ยวบ่ตัวนี้ น่าจะ มันเหี่ยวแล้วแม่จ้ะเหี่ยวแล้ว โอ๊ยบ่ได้จ้ะไปย่างไปข้างหน้า หลีอยู่ข้างใน กำลังสีย่างผ่าน ต้นบลูเบอร์รี่ มาเบิ่งเห็ดเผิ่งดอกนี้จ้ะ อืมเบิ่งขามันจ้ะ นั่นนะ งามแฮง สวยงาม เอ้ยเบิ่งจ้ะ ไปลงกระตา อันนี้จักเผิงอีหยังแอนก็บ่เก็บจ้ะ ไปหาต่อ มาอีกดอกหนึ่งจ้ะ อยู่ข้างหน้ากัน เถาบ่นอ มันขาก่อนจ้ะ เถาบ่ลุ่นลุ่นลุ่น อืมดึงยาก ติดหากไหม พูนน่ะ โอ้ย งามอยู่จ้ะมึง ขายังตันๆอยู่ไหม เลิศจ้ะ ไปหาต่อ ปิดหูมันไว้ อุ๊บ นี่จ้ะ มาเบิ่งดอกนึงอยู่ข้างทาง เริ่มย่างหากลับบ้านแล้วจ้ะ หืมไปตัดขาจ้ะ เริ่มย่างหาออกไปทางนี้ กลับบ้านมันอยู่ริมทาง มาจ้ะ ย่างไปย่างมากกับมาฮอดมอกกี้แล้วจ้ะ มาฮอดบ้านพักตากอากาศแล้ว ทางพุ่นกับ เป็นลานเนาะจ้ะ ไอ้หาเห็ดมาได้ทั้งพุ่น แอนกะสิมาหาป่าข้างบ้านนี่ต่อจ้ะ บ้านพักตากอากาศ อันนี้มันเป็นห้องเก็บของกับห้องน้ำข้างนอกจ้ะ หาเห็ดอยู่อ้อมๆแอมๆน้ำมันนี่แหละจ้ะ ไป นี่ ป่าหากินจ้ะบ่ได้ไปไกล แต่อยากหัวเนาะ โอ้ย ป้านั่นสิ อันบ่ให้ลูกไห้น้ำจังไดจ้ะ ลูกก็เล่นอยู่นะข้างหน้าบ้าน เห็นแม่นั่ง กลมๆเงยๆเก็บเห็ดก็ไห้น้ำจ้ะ หน่อย พุ่นน่ะ อันก็สิ หมุนเอา จักหน่อย ทางเทิงก็สิเป็นถนนจ้ะ ทางเทิงถนนได้ยินแต่เสียงรถพุ่น รถแล่นอยู่ทางเทิงพุ่น ดอกน้อยๆมันเอาไว้นี่ล่ะ <laughs> มันอยู่บ้านเจ้าของแล้วจ้ะ ไปต่อจ้ะ เดี๋ยวสิพายางไปวางข้างในอีก นี่จ้ะ มันก็หกแน่ มันมีแต่ต้นบลูเบอร์รี่ โอ้ย หกคัก เกาะไว้เด้อจ้ะ อันต้นบลูเบอร์รี่บัง เดมือเข้าไปก็ย้านแต่งูตอด งูก็มีอยู่เด้อจ้ะ นะ ไปจ้ะ เนี่ยจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่แฮงเบิ่ง โพดโพ ออกมานำข้าง แอนก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ บ่ได้กลับบ้านดอกตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วจ้ะ พ่อพัก พักกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิพาหาต่อ ฝนก็สิตก ตกตกหยุดหยุดอยู่เนาะจ้ะ พากินสิไปตำส้มตำ กินกินไปกินตำซั่วก่อนจ้ะ กินข้าวแล้วก็สิพาหาใหม่ กินข้าวแล้วก็สิพาหาเห็ดต่อ เนาะ จั่งค่อยว่ากัน นะจ้ะ อยู่ข้างหน้า โอ้ย อัน ถ้ามันหกหลายก็ย้านงูอยู่เลยจ้ะ นะ งูก็พ้อซุปี มันก็บ่เฮ็ดหยังคนดอกล่ะ มันพ้อเรามันก็แล่นหนีจ้ะ นะจ้ะ ดอกหนึ่ง พู้นน่ะ คือสิบ่มีทางดอก ไปต่อ โอเคจ้า มื้อนี้แอนก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ พาเก็บนำรอบสุดท้ายนี่นำข้างบ้านแล้ว มันก็เห็ดก็เกิดบ่ทันเนาะจ้ะ เก็บดู อันนั้นดอกหนึ่ง เอาชุดสุดท้าย ว่าสิกลับบ้านแล้วมันก็ให้เห็นจ้ะ นี่ จ้ะ สิไปกินข้าวจ้ะบ่หยังเดี๋ยวสิพามาเก็บใหม่ ตอนบ่าย จักหน่อยพู้นล่ะ โอเคจ้ะแอนก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันในคลิปหน้าจ้า ไป โอ้ย ตาลาย พู้นน่ะ พาเบิ่งทะเลสาบก่อน ไปจ้า ขอโตเข้าบ้าน ชมวิวทะเลสาบ ขออนุญาต ไปตำส้มตำตำซั่วกินก่อน เก็บแฮงไปต่อสู้กันกับป่าเห็ดแล้วจ้ะ โอเคจ้า พ้อกันในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า